เราจะเก็บไข่ตอนเย็นตอนหลังเลิกงาน
เฮ็ดหลายปานนี้ว่าแม่นรายได้แซงงานประจำแล้วบ่ครับ
<laughs> ก็ก็พอได้ใช้ค่ะ <laughs>
แม่นบ่ เลิกงานมามาเก็บไข่ไก่เกลือกบเกลือปลา มีความสุขดีบ่ครับแบบนี้
ค่ะ ก็มีความสุขค่ะ <laughs>
<laughs> สมกับคำว่าเป็นงานอดิเรกเลยเนาะครับเนาะ
ค่ะ <laughs>
อันนี้เป็นเป็ดหยังครับ
เป็ดกา เป็ด เป็ดพันธุ์เนื้อ
เป็ดกาเป็ดเทศเนาะ
ที่ที่เขาอีกอย่างหนึ่งมันก็เป็นการสร้างรายได้ให้เรานำ
ครับ
นะคะสำหรับผู้เฮ็ด
โอ้โห
ค่ะ นี่ล่ะค่ะแรงจูงใจ <laughs>
ครับ แรงจูงใจเฮ็ดแล้วเห็นเงิน
ค่ะเฮ็ดแล้วเห็นเงิน
ครับ
บางทีมันก็เพลินไปเลยในการทำทำเกษตร
ครับผม
เวลาเราคือแบบบ่ต้องคิดเรื่องอื่นเลย <laughs> กลับมานี่ก็มาเฮ็ดงาน
ครับ
อ่า ให้อาหารกบอาหารปลาไปก็เพลินไปแต่ละมื้อน่ะค่ะ
การเฮ็ดเกษตรนี่มันเมื่อยนะ มันเมื่อย แต่ก็เฮ็ดไปแล้วก็มีความสุขนะครับ เมื่อยเศร้า อย่าฝืนเฮ็ด มันเมื่อยก็เศร้า
สวัสดีครับพี่น้องครับ มื้อนี้น้องน็อตพาพี่น้องเฮามาชม
เอาใหม่เลยบ่
การทำเกษตรผสมผสานเป็นงานอดิเรกครับเฮ็ดควบคู่กับงานประจำแปลงนี้เพิ่นเฮ็ดมาได้สองปีแล้วครับ เดี๋ยวน้องน็อตจะพาพี่น้องเฮามาชม ผลงานของน้านกกับน้าสวงครับ ผู้ที่เฮ็ดเกษตรเป็นงานอดิเรก <laughs> พิกัดแปลงนี้ก็จะอยู่บ้านโพเงินครับ ตำบลหนองสโนอำเภอบุณฑริก จังหวัดอุบลราชธานีครับ นี่ครับเจ้าของแปลงน้านกสวัสดีครับ สวัสดีครับน้าสวงครับ
ครับ สวัสดีครับ สวัสดีน้องน็อตครับ
<laughs>
งานอดิเรก <laughs> งานเสริมเนาะ
งานเสริม
ทั้งอดิเรกทั้งเสริมละแม่น
เฮ็ดมาได้สองปีแล้ว
สองปีแล้ว
มีกิจกรรมหยังแหน่ครับ
กะมีเลี้ยงกบเนาะเลี้ยงกบเลี้ยงปลาเลี้ยงไก่ไข่เลี้ยงเป็ด มีเป็ด มีงัวครบวงจรครับ กะเสริมๆเล็กๆน้อยๆเนาะครับผม
ครับ พื้นที่จักไร่ครับ
พื้นที่สามไร่ครับสามไร่
พื้น สามไร่รวมหน้า
สามไร่ร่วมหน้าครับ
ครับเอาพื้นที่สามไร่นี่เราแบ่งเฮ็ดอิหยังแหน่ครับ
แม่น ก็มีก็เฮ็ดนาเนาะ เฮ็ดนาก็เลี้ยงเฮ็ดบ่ บ่กบ บ่แม่นบ่กบบ่ฮวกสิ
บ่ฮวก
<laughs> อ่าบ่ฮวกเนาะคือตัวนี้คือคือเป็นบ่บ่ฮวกเนาะคือคือเลี้ยงฮวกเลี้ยงฮวกแล้วก็มาใส่ อ่ามาพัก
เขาเป็นกบน้อย
พักเป็นกบหน่อยเอามาใส่ใส่ตัวนี้ไว้นะครับบัดทีนี้ก็พอมันไอ้คือเพิ่นออกขาแล้วเนาะเออมาพักไว้นี่บัดนี้ก็ พอเป็นโตกบกบหน่อยนะครับตัวละบาทสองบาทก็สิได้ตักอยู่นี่นี่ ให้ลูกค้า
ครับ
ครับเพราะว่าเฮาเฮาบ่ได้เอาว่าสิเอาไว้ในแปลงนี่ใหญ่เลยคือคือเอาว่าเอามาพักไว้นี่นี่มันมันง่ายต่อการตักขายนะมันง่ายต่อการตักขายเฮาก็คือ คือคือยางลงสิก็เอาอันนี้ก็ตัก ใส่กะละมังก็ไปนับ
ครับ ไปนับขายเลย
ไปนับขายเลย
เดี๋ยวนี้ก็ยังมีลูกกบอยู่
ก็ยังมีลูกกบอยู่ครับอ่ามีบ่หลายรุ่นสุดท้ายล่ะ
นะครับเนาะ มีรุ่นสุดท้ายของปี
แม่นมีรุ่นสุดท้ายของปี
ครับ
ครับผม
พลาดรอบนี้บ่มีอีกแล้ว
บ่มีแล้วก็ปีหน้าครับปีหน้าเลย
<laughs> ต้องท่าปีหน้าเนาะครับเนาะ
แม่นแม่นแม่น
ปีหน้าก็ช่วงเดือนกุมภาค่ะ
ครับผม
ครับ เอาประเดี๋ยวเราไปเดินชมรอบๆนำหนะครับน้าสวงครับ
โอเคครับมามามาเบิ่งมาเบิ่ง
ทำเกษตรเป็นงานอดิเรก เอางานหลักเฮ็ดหยังครับ
งานหลักเฮ็ดงานอบต.ครับ เฮ็ด เฮ็ดอยู่อบต.ทำงานทั้งสองคนล่ะครับ
โอ้ งานหลักนี่เฮ็ดอยู่อบต.
แม่นครับ
เอาบัดนี้ไปจั่งใดมาจั่งใดคือได้มาเริ่มต้นเฮ็ดเกษตรครับ
จักสิว่าจังใดล่ะกะเสริมๆครับก็คือเห็นเห็นเพิ่นเฮ็ดเนาะ เห็นเพิ่นเฮ็ดหลายคนบัดทีนี้เฮาก็ทุนน้อยเฮาก็เอารถรถอีส้มนี่ล่ะครับ ดันดันเฮ็ดแปลงฮวก บ่อปลาไปจังซั่นเนาะครับนี่เท่าที่เห็นเฮ็ดเป็นทาง ปลูกกล้วยปลูกบักพร้าวปลูกบักอิหยังนี่หลายๆอย่างนะครับเท่าไอ้ที่เห็นนี่แหละครับ อืม
โอ้ ปรับพื้นที่นา
ปรับพื้นที่
โดยใช้รถไถส้ม
ได้รถไถส้ม
ครับ เดี๋ยวนี้ก็ยังเฮ็ดนาไว้ท่ากินข้าวอยู่
แม่นครับเฮ็ดอยู่
แต่ว่าแบ่งพื้นที่มาเฮ็ดผสมผสานนำเนาะครับเนาะ
แม่นแม่นแม่น
เอาเวลาใดครับมาเฮ็ดเกษตรครับ
หลังเลิกงานค่ะ ส่วนมากก็จะหลังเลิกงานนี่ค่ะ เพราะว่าตอนเช้านี้เราจะเดินให้อาหารปลาอิหยังเรียบร้อยเราก็ไปเฮ็ดงาน นะคะเพราะ ตกเย็นมาเลิกงานเราก็เนี่ย เฮ็ดเป็นปกติ
ครับ
พื้นที่หน้าเลยครับนี่
ก็ถือว่าบ่ได้ อันนี้เป็นพื้นที่นา
แม่นคือความลึกกับไอ้นี่แหละครับอ่าประมาณเข่า
ครับ
ครับ
บ่อใดตื้นเราก็เฮ็ดเป็นหม้องบ่อฮวก
บ่อหวก แม่น
บ่อลึกเพียงแอวแหน่จักหน่อยก็มาเลี้ยงปลา
แม่นครับ
โอ้ นี่กบยังหลายอยู่ตั่วครับนี่
ตัวนี้เลี้ยงแม่พันธุ์ครับ
เลี้ยงไว้จะเอาไว้เป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์
มีตายพร้อมตัวนี้
พ่อพันธุ์แม่พันธุ์
ค่ะ
อืม
แต่เขาอยู่พันได้แยกนะคะตัวนี้
โอ้
ตัวนี้ยังเป็นตัวร่วมอยู่ตัวผู้ตัวเมียเขาอยู่พันได้แยก
ครับ เราเลี้ยงจั่งซี้ได้เปลี่ยนน้ำบ่ครับ
ไม่ค่ะบ่ได้บ่ได้เปลี่ยน
บ่ได้เปลี่ยนน้ำเลย
ค่ะ
บ่นี่ดิไอ้ คือคือปล่อยทะลุกันหมดนะครับ แม่นคือคือผู้อื่นนี่เพิ่นสิใส่ท่อเนาะอยู่นี่มันบ่ได้ใส่ติล่ะคือขุดขุดเอาเลยขุดขุดเอาแบบปล่อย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 น้ำมามันสิเปลี่ยนน้ำแบบคือน้ำฝนมาสิมันก็สิจั่งซี้นะ
ครับ มันสิไล่หนีไปเบิดเลย
เออมันสิไล่ไล่ตัวเก่าออกจั่งซี้นะ
ครับ
ครับผม
เอาผัดเกิดหน้าแล้งมาเฮ็ดจั่งใดครับ ฝนบ่ตกเราเอาน้ำอยู่ไสมาเฮ็ดเกษตรครับ
นี่เด้ครับ
เราก็มีน้ำ
น้ำซับหมด
แม่นถูกต้องสำหมด
โอน โอ้โฮ
เราก็สูบสูบใส่เนาะ
ครับ
สูบใส่
น้ำบาดาลนี่เอง
ใช่แล้วคือคือมันน้ำบาดาลมาใส่บ่อดินนี่ก็มันไอ้ดีนะว่าดี
<laughs> ดีอยู่แม่นบ่ครับ
แม่นดีอยู่ครับ
เราใช้น้ำบาดาลมาเลี้ยงกบเฮ็ดเกษตรนี่ถือว่าดีเลย
ดีอยู่ครับ
อันนี้เป็นขายเป็นกบกิโลบ่ครับนี่
ตัวนี้กบพ่อพันธุ์แม่พันธุ์นะครับเลี้ยงพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ของของปีหน้านี่ล่ะ
ครับ
สิพอปีหน้ากับรุ่นรุ่นอยู่ข้างบนเพราะว่ารุ่นนี้มันเป็นรุ่นรุ่นหลังของตัวนั้นครับผมแต่แต่มันไล่ๆกันไอ้กบตัวนั้นประมาณไอ้หกเจ็ดเดือนตัวนี้ประมาณสี่ห้าเดือนนะครับ
ครับ
ครับผม
เป็นกบปีนี้
แม่นครับก็คือสิพอปีหน้าคือกัน
ครับ ไว้แต่เฮ็ดพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ปีหน้า
แม่นครับ
เอาตอนแรกที่เราอยากมาเพาะกบเนี่ยของน้าสวงกับน้านกได้มีความรู้มาก่อนอยู่บ่ครับ
บ่มีเลยครับบ่มี
มาเริ่มต้นเลย
แม่นเริ่มต้นเลย
ครับ
ก็ไปเห็นของของน้าอยู่พิมูลเพิ่นเฮ็ดหลายเนาะบัดทีนี้ก็อยากอยากเฮ็ดว่าก็เลยไปเรียนรู้นำเพิ่นว่าเพิ่นคือตอนแรกก็ที่บอกแหละที่ว่าซื้อฮวกมาก่อนน่ะคือเพิ่นเพาะจั่งใดมันคือได้กบได้ฮวกไปไปมาก็เรียนรู้นำเพิ่นก็ก็เลยได้มาเฮ็ดเอง
ครับ
<laughs>
ก็เริ่มมาจากบ่มีความรู้คือกัน
บ่บ่บ่
บ่อกบน้อยบ่ครับ
ค่ะบ่กบ
แม่นครับกบน้อย
นี่แหละครับ กบรุ่นสุดท้ายของปี
ถูกต้องแม่น
มาบ่ทันรุ่นนี้ต้องท่าอีกปีหน้า
<laughs>
<laughs>
ประมาณกุมภาพู้นล่ะค่ะ
ครับ เริ่มเพาะพันธุ์กบอีกรอบหนึ่งได้เดือนใดครับ
กุมภาค่ะ เดือนกุมภา
ประมาณเดือนกุมภา
ค่ะ เราจะพักอยู่ประมาณสามสี่เดือน
พักกบปีละสามสี่เดือน
ค่ะ
แล้วก็ผสมใหม่
แม่นครับเฉเฉพาะอยู่นี่บ่จักแต่หม้องอื่นนี่เพิ่นเพิ่นสิกระตุ้นมันแต่หลังปีใหม่พู้นบ่จักครับครับแต่แต่อยู่นี่มันมันกบกบน้อยเนาะบัดทีนี้กบบ่หลายก็เพิ่งเริ่มต้นคือกันก็เลยก็เลยพักพักเฮิงแหน่นะครับ
ครับ กบรุ่นหนึ่งนี่เราผสมได้จักเทื่อครับ ต่อปี
เราผสมได้ตลอด
โอ้ สมได้ตลอดได้ตั้งแต่กุมภามา
ครับ
กุมกุมภาจนจนหมดตุลาเนาะตุลาเลยเดะ
เอ้า แสดงว่ากบ
เออ
กันยาตุลา
คู่หนึ่งพ่อพันธุ์แม่พันธุ์นี่เราผสมได้คุ้มเลยติซั้นครับ
ค่ะ แม่นค่ะ
คุ้มจนเฉพาะเฉพาะในนี่เนาะที่ที่ที่สมมาเนาะหม้องหม้องอื่นบ่รู้แต่แต่อยู่นี่นี่ เอาเอาพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ลง มันบ่บ่มันบ่อันนี้กันเลยนะครับ มันบ่สมกันเลย มันสิมันสิต่างคนต่างอยู่เลย
ครับ
ครับ มันสิบ่จับคู่กันเลยเดะอยู่นี่เดะ
ครับ
ก็คือหมดหมดเลย
<laughs> เอาปานนั้นล่ะ
<laughs> แม่นหมดอีหลีเนี่ยรุ่นรุ่นสุดท้ายเลยครับตัวนี้
ถ้าเป็นกบแบบเหลืองๆจั่งซี้เขาก็บ่ค่อยมัก
แม่น
แต่ซะส่วนใหญ่นี่ออกมานี่ก็จะเป็นแบบกบนาหัวเขียวค่ะ
ครับ ตัวดำๆ
แม่นอันนี้
ตุ่มนุ่นๆ หัวเขียวๆ
อืมตัวนี้ตัวผู้ครับ
อันนี้ตัวผู้ป่ะครับ
แม่น
นี่ครับแล้ว
นี่ล่ะครับ เขามักขนาดได้ตัวดำๆนี่
ครับ เนี่ยมึงคักๆว่ามันกบนาเนาะครับเนาะ
แม่นตัวบ่ใหญ่ป้อมๆคือคนเลี้ยงบ่จัก
<laughs>
ว่าให้เจ้าของว่าเจ้าของเป็นเจ้าเจ้าของ
<laughs>
เราเลี้ยงกบใส่บ่อปูนกับบ่อดินมีความแตกต่างกันจั่งใดครับ
ก็ใหญ่คือกันครับ
ใหญ่คือกัน
คือบ่ปูนสะดวก
แต่ว่าแต่ว่าเราเนี่ยเปลี่ยนถ่ายน้ำบ่อย
อ่า
แต่ว่าถ้าเราเลี้ยงตามธรรมชาติจั่งซี้เราบ่ต้องเปลี่ยนน้ำ
แม่น
คันเลี้ยงใส่ไร่นาเลี้ยงใส่บ่อดินน่ะบ่ต้องเปลี่ยนน้ำ
คือเลี้ยงเนี่ยมันก็ช่าง
แม่นค่ะ
แต่ว่าเรามาเลี้ยงใส่บ่อปูนมันสิได้เปลี่ยนน้ำบ่อย
ค่ะ
เอ้าเป็นหยังน้านกคือได้มาเฮ็ดบ่อปูนนำครับ
บ่อปูนนี่เอาไว้เพื่อที่จะพักพ่อพันธุ์แม่พันธุ์
ว่าซั้น
แล้วก็อ่าบ่อเพาะ บ่อเพาะก็คือบ่อผสม
โอ้ ไว้แต่เฮ็ดเป็นบ่อผสมพันธุ์นำ
ค่ะ
ครับครับ ตรงนี้เป็นคอกเป็ดกับคอกไก่
คอกเป็ดกับคอกไก่ค่ะ ไก่ก็มีอยู่ประมาณหกสิบกว่าตัว
ครับ
ที่จะได้เก็บขายทุกมื้อ
ไข่ไก่นี่ได้เก็บทุกมื้อ
ค่ะ
เห็นเงินทุกมื้อ
ค่ะ
เอ้าบัดนี้เว้าเหตุผลสู่ฟังหน่อยครับ เป็นหยังคอกไก่คอกเป็ดนี่คือมาเฮ็ดอยู่ห่างหมู่แท้ครับ
อ๋อ เพราะว่าไก่นี่เนาะเวลามันแฉะมันหยังซี้มันจะมีกลิ่น เราก็เลยต้องเอาออกห่างๆจากบ้านนะคะ
ครับ เอาห่างจากหมู่เลยเนาะครับเนาะ
ค่ะ ห่างจากหมู่
เก็บไข่แล้วบ่ครับมื้อนี้
อ่า ต้องเก็บตอนแลงค่ะ เพราะว่าไข่อะ ไก่น่ะเขาจะไข่ตอนกลางวัน
ครับ
ตอนกลางวัน ตอนเราจะเก็บไข่ตอนเย็นตอนหลังเลิกงาน
หลังเลิกงานมาก็มาเก็บไข่
ค่ะ มาเก็บไข่
ฮ้วยครับ
เก็บไข่เกลือ
เก็บ
เกลือกบเกลือปลาติล่ะ
ครับ
เออ
เลิกงานมามาเก็บไข่ไก่เกลือกบเกลือปลา มีความสุขดีบ่ครับแบบนี้
ค่ะ ก็มีความสุขค่ะ
<laughs> สมกับคำว่าเป็นงานอดิเรกเลยเนาะครับเนาะ
ค่ะ <chuckles>
อันนี้เป็นเป็ดหยังครับ
กาครับ
เป็ดกา เป็ด เป็ดพันธุ์เนื้อ
เป็ดกาเป็ดเทศเนาะ
ที่ที่เขากินเนื้อกันน่ะ
เป็ดลาบ
ค่ะ
เป็ดลาบกับไก่ไข่ เลี้ยงเฮ็ด เฮ็ดใส่เล้าเดียวกันนี่แยกออกมาเนาะครับเนาะ
แยกแยกออกมาค่ะ
ครับ เล้าเดียวกันเด้อครับพี่น้องครับนี่
ตอนนี้มันเปียกว่าจะเปลี่ยนเหล้าใหม่อยู่
ครับ
นี่ล่ะว่าสิเอาเป็ดมาใส่นี่ไว้
ว่าจะ
โอ้
เดี๋ยวก็เป็นคอกไก่เก่าคือกันค่ะนี่นี่
ตรงนี้ก็เป็นคอกไก่เก่า
นี่ แต่ก่อนน่ะก็เลี้ยงเลี้ยงอยู่ประมาณสามร้อยตัว
บ่ครับ
อ่าพอมันอันนี้แล้วเราก็ขายออกไป
แสดงว่าไก่ไข่ตัวนี้เป็นรุ่นที่สอง
แม่นค่ะ
โอ้
ไอ้เฮาก็รออยู่ตอนนี้รอกำลังสั่งไก่อยู่สั่งไก่เพิ่ม
ครับ กำลังใส่สั่งไก่ไข่มาเพิ่ม
ค่ะ
<laughs> ว้าย
เพราะเพราะว่าตัวนี้คอกนี้มันว่าง
โอ้ เฮ็ดหลายปานนี้ว่าแม่นรายได้แซงงานประจำแล้วบ่ครับ
<laughs> ก็ก็พอได้ใช้ค่ะ
แม่นบ่
ใส่บ่ได้ใส่
<laughs> อ่าเฮ็ดงานอดิเรกนี่มันก็ต้องมีใจรักนำเนาะค่ะเนาะต้องมีใจรัก ก็คือแล้วก็มีเวลานำแหน่เพราะว่า ตอนตอนตอนที่เราเฮ็ดนี่ ตอนแลงเราต้องมีเวลาให้อาหารให้อิหยังทุกสิ่งทุกอย่าง อ่า ถ้าสมมุติว่าบ่มีใจรักนี่มันก็สิเฮ็ดบ่ได้นะคะ <laughs> ก็จะฝากสำหรับคนที่ต้องการจะเฮ็ดการเกษตร เกษตรนี่มันก็บ่แม่นเรื่องยาก แต่มันก็เป็นเรื่องยากสำหรับบางคน แต่ว่าถ้าคนที่มีใจรักจริงๆ มันก็จะเฮ็ดง่ายค่ะ บางทีมันก็เพลินไปเลยในการทำทำเกษตร
ครับผม
เวลาเรา คือแบบบ่ต้องคิดเรื่องอื่นเลย <laughs> กลับมานี่ก็มาเฮ็ดงาน
ครับ
อ่าให้อาหารกบอาหารปลาไปก็เพลินไปแต่ละมื้อนะคะ อีกอย่างหนึ่งมันก็เป็นการสร้างรายได้ให้ เรานำ
ครับ
นะคะสำหรับผู้เฮ็ด
โอ้โห
ค่ะ นี่ล่ะค่ะแรงจูงใจ
ครับ แรงจูงใจ เฮ็ดแล้วเห็นเงิน
<laughs> ค่ะเฮ็ดแล้วเห็นเงิน
ครับ เอาที่นี่อยากให้น้าสวงฝากนำแหน่ครับ
ผมบอก
ฝากคำแนะนำหาพี่น้องผู้อยากเฮ็ด เกษตรเป็นงานอดิเรกคือของน้าสวงหนะครับ เอา
เมื่อย เซา อย่าฝืนเฮ็ดมันเมื่อยก็เซา ครับ แล้วก็ขอไอ้ฝากฝากผู้ที่อยากเฮ็ดเกษตรเนาะ เฮ็ดเกษตรคือคือผมเฮ็ดนี่ล่ะ คันบ่มีใจฮักนี่ ให้ให้ให้คิดดีๆให้ให้เรียนรู้หรือเบิ่งคลิปคือของน้องน็อตนี่ ครับมีหลายคลิปที่ที่ดีนะครับเอาเอาไปเป็นตัวอย่างได้ ครับคันบ่มักอีหลีนี่ให้ให้ศึกษาหลายๆแล้วก็ มีเงินทุน อย่าเพิ่งมาทุ่มเทกับตัวนี้หลาย ศึกษาดีๆนะครับผมบอกไว้ก่อน การเฮ็ดเกษตรนี่ มันเมื่อยนะ มันเมื่อย แต่ก็ เฮ็ดไปแล้วก็มีความสุข นะครับผู้ที่เฮ็ดงานประจำอยู่แล้วเนาะอยากมาเฮ็ดเกษตรนี่ให้เฮ็ด คือผม หรือว่าคนที่อยู่กรุงเทพเนาะอยากเห็นเพิ่นเฮ็ดเกษตรโคกหนองนาหลายๆคนนี่เอาเงินมาทุ่มนำนี่ คือ คือมีเงินทุนก็ทุ่มได้ แต่เนาะครับเนาะคือเงินเงินส่วนนี้นี่ มันหลาย เพราะว่าโคกหนองนามันต้องใช้เงินทุนหลาย ครับคือเฮ็ดคือผมก็ได้เอารถอีส้มนี่จ้างเพิ่นก็บ่หลาย แต่เฮ็ดเฉพาะไถไถในนี่นี่หมด บ่ถึงหมื่นนะครับ
ครับ
อ่าหมดบ่ถึงหมื่นก็ จั่งใดก็ฝากไว้ครับเมื่อยก็เซา อย่าฝืน
ครับ
ครับผม
เมื่อยก็เซาเนาะครับเนาะ
ครับผม
แต่ว่าแต่ว่า สิ่งที่ดีก็นั่นก็คือน้านกกับน้าสวงนี่เฮ็ดงานอยู่หม้องเดียวกันแล้วก็มีใจรักในการเฮ็ดเกษตรนำกันอีกต่างหาก
ค่ะ
โอ้โห ขอชื่นชมครับน้านกน้าสวงครับ
ครับผม
<laughs> โอเคแล้วครับ ขอบคุณหลายๆครับมื้อนี้ขอบคุณทั้งสองท่านที่มาพามาเดินชมเกษตร แล้วก็แชร์ประสบการณ์แบ่งปันความรู้ในมื้อนี้ครับ ขอบคุณหลายๆครับน้าสวงครับ
ค่ะค่ะ สวัสดีค่ะ
ขอบคุณครับน้านกครับ <laughs> โอเคแล้วครับ พี่น้องครับ ไปพ้อกันใหม่ในคลิปหน้าครับผม
หลังจากพักเรื่องกบเรื่องหยังแล้วก็จะมาเบิ่งไม้พวกบอนสี พวกใบฟอกอากาศนี่แหละค่ะ เสริมไปนำนะคะ
มีหลายอย่าง
ก็ก็มีหลายอย่างค่ะ ก็จะมีมีบอนสี มีพลูด่าง มีมีมีไม้ด่างที่ตอนนี้เขากำลังเป็นที่สนใจของ
ครับ โอ้ นี่แพงเลยครับนี่ต้นนี้
ค่ะต้นนี้แพงอยู่
จักบาทครับเอา
ต้นนี้ถ้าขายจริงๆเนี่ยจะอยู่ประมาณสี่พันนะคะนี่
ประมาณสี่พัน
ค่ะ
<laughs> โอ
แล้วก็
้
ที่แรกนะเริ่มต้นเลยเนี่ยคือที่แกอยากสะสม <laughs> สะสมมาแต่นี้พอพอมันเป็นกระแสเป็นหยังมามันมีราคาเขาก็เลยเปลี่ยนมาจากสะสมกับขายไปบ้างสะสมเป็นบางชนิดเก็บไว้เห็นไหมคะ
ครับ สะสมไปสะสมมาเต็มหน้าบ้านเลยครับ <laughs>
ก็มีพวกเสน่ห์จันทร์ค่ะเสน่ห์จันทร์เสน่ห์จันทร์พวกนี้ก็มีราคาคือกันค่ะ
ครับ
เสน่ห์จันทร์พวกไม้ฟอกอากาศ